สวัสดีครับหอยยามหำตรงคือเก่าครับพี่น้อง วันนี้ผมสิพาพี่น้องมาเบิ่ง ควายสาวท้องว่างนะครับ ควายสาวท้องว่าง ควายตัวนี้สูงร้อยสามสิบสี่เลยสามสิบห้าครับร้อยสามสิบสี่และสามสิบห้าเซนติเมตรนะครับก็เกิดจากลูกเล่าลูกก่อ กะบ้านๆสายพัฒนาเฮานะครับเนาะสายพันธุ์พัฒนาบ้านเรานี่ครับแต่ว่าลำตัวเพิ่นดี สีเพิ่นกะสวยงาม สีสันสวยงามหน้าตาดีนะครับพี่น้อง เดี๋ยวผมพาเบิ่งรายละเอียดพี่น้อง เบื้องรายละเอียดครับ เบื้องหน้าเขาเพิ่นครับเนี่ยหน้าเขาเพิ่นเพิ่นเคยมีลูกมาแล้วตัวหนึ่งครับ มีลูกมาแล้วหนึ่งตัว หน้าตาเพิ่นจิ้มดิมงามนะครับ เบื้องขวัญเพิ่นครับผม ขวัญหน้าผาก ขวัญ ขวัญเขาคู่ แล้วก็ขวัญซองทางข้างล่างอีกครับผม ตาแต้มแก้มจ้ำคออ่องถุงน่องขาวครับผมเล็บงามนะครับ เล็บสวย บ่มีขบมีขี้นะครับผมเล็บบ่มีขบมีขี้ เบื้องขวัญหาบเงินหาบทองเพิ่น ครับตกสวงนะครับลำตัวยาวเลยตัวจริงลำตัวยาวนะครับใหญ่ยาวหนานะครับนี่ครับ เบื้องท้ายเพิ่นครับ ท้ายเพิ่นกะ ใส่ได้ด้วยนะครับผมเนี่ย ท้ายหนาๆ นมครบซีเต้าบ่ขาดบ่เกินหางบ่ดอกนะครับประกันหางดอกขาถกขาถอนประกันนะครับผม นี่ครับด้านนี้ เนี่ย ลำตัวยาวๆพี่น้อง สูงร้อยสามสิบสี่ร้อยสามสิบห้าครับผมนี่ งามอยู่เลยพี่น้องเบิ่งหน้าตาเพิ่น เปิดปากคาบแก้ว คอกระอ่อง ครับผมนี่ สวยงามครับสวยงาม ผมเปิดอยู่ที่ ผมเปิดราคาอยู่ที่ เจ็ดหมื่นเก้าพันบาทนะครับเจ็ดหมื่นเก้าพันบาทราคานี้ผมให้พี่น้องต่อรองได้เด้อครับต่อรองได้ครับโทรมาสอบถามต่อรองได้พอได้ ซอยคารถคาเรียกันเนาะพี่น้องเนาะก็เปิดแบ่งให้พี่น้องราคาเกษตรกรนะครับ เอาเบอร์โทรศูนย์ แปด แปด ห้า สาม เจ็ด สี่ ห้า ห้า เจ็ดครับ ศูนย์ แปด แปด ห้า สาม เจ็ด สี่ ห้า ห้า เจ็ดลองโทรมาสอบถามเบิ่งครับต่อรองได้เนาะเอาสุดท้ายนี่ผมก็ขอลาแล้วพี่น้องเด้อ ก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กด หมากกระดิ่ง กดติดตามให้ มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปแล้วครับเนาะโอเคครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ